บุญนะสำเร็จด้วยเจตนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เจตนาหังภิกขเว บุญยังวันทามิ ถ้าเธอกลัวว่าบุญของเธอจะมีไม่มีเธอก็ดูที่เจตนาของเธอ แต่ไม่ต้องไปดูผลงานของการที่เราตั้งใจหรอกนะ ไอ้นั่นมันเกินกำลังที่เราจะทำการบังคับ คือจะบังคับให้นั่งได้บังคับให้เห็นได้ บังคับให้มันสงบได้เราบังคับไม่ได้ เวลาไหนที่กุศลมันให้เปิดให้เรามีโอกาส เราก็ ทำใจเกิดความสุขตามความปรารถนา อยากรู้อะไรก็รู้อยากเห็นเราก็เห็น อยากสงบเราก็สงบไอ้นี้มันเกิดเพราะว่า กุศลของเรามันถึงเวลามันก็เปิดโอกาสให้ แต่ถ้ามันยังไม่ใช่เวลาของมัน เราจะฝืนมันยังไงมันก็ไม่สำเร็จหรอกนะ ขออย่างเดียวคืออย่าเสื่อมความตั้งใจทำไปเถอะ เพราะว่าเราตั้งใจมากแต่ว่าผลของความตั้งใจของเรามันเลยอยู่ในเกณฑ์ที่เราบังคับผลให้มันเกิดทั้งสิ้น ความตั้งใจของเรานะ มันอยู่ในเกณฑ์บังคับ อยู่ในเกณฑ์ที่เราปรารถนาให้มันเป็นทั้งนั้นเลย เราไม่ได้ยอมรับนับถือในสิ่งที่มันจะเป็นไปตามกฎของมันเลย แล้วความตั้งใจของเราไม่ใช่น้อยๆเราได้ทิ้งชีวิตกันเลยนะ ตั้งแต่เราเริ่มก้าวเท้าเข้ามาเป็นพระในพระศาสนาเนี่ย คือต้องตื่นนอน4 ทุ่มตื่นตี 2บิณฑบาตทำวัดเช้าแล้วก็ไปฉันเสร็จไปเจริญกรรมฐานจากกรรมฐานเสร็จฉันก็ไปทำกรรมฐานต่อ จะมีเวลาสำหรับพักใจในการได้ทบทวนตำราอ่านสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนก็ประมาณสัก2 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงนะ นั่นเนี่ยก็จะ ไปอยู่ในป้อมอ่านหนังสืออ่านสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนไว้นะ อ่านบ้าง ฟังก็น้อยแต่อ่านซะมากกว่าอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ก็อ่านไปพัก พอ4 โมงปุ๊บเราก็เตรียมตัวแหละ ชำระกายก็ไปทำวัดเย็นเจริญกรรมฐาน ไปเจริญกรรมฐานของวัดก็ทุ่มครึ่งแล้วกลับไปกินน้ำ พักนิดนึงอย่างเก่งก็ไม่เกิน15 นาทีฉันก็ไปเจริญกรรมฐานต่อทั้ง4 ทุ่ม แล้วก็นอน ทำอย่างนี้มาเป็นปีปีปีไม่ได้เปลี่ยนทำอย่างอื่นเลยนะ เป็นกิจประจำอยู่อย่างนี้ ซ้ำอย่างเงี้ยไม่มีกิจอื่นนอกจากเวลานั้นนะเวลาของเราเป๊ะถึงเวลานี้ต้องทำนั่นถึงเวลานี้ต้องทำนี่มันเป็นเวลาตายตัวมันเหมือนระเบียบทหารนะ ถึงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่มีเคลื่อน เป็นอย่างนี้แล้วเธอลองนึกว่าฉันทำอย่างนี้ฉันยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้อะไรในช่วงนั้นนะ ได้แค่ว่า เรา มีความเพียร เรามีความตั้งใจสูง เรามีความปรารถนาสูง แต่ในความปรารถนาของเราเนี่ยมันผิดไปจากความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเพราะเราคิดว่าเราฝืนได้ เราจะให้มันเป็นอย่างนั้นเราจะการให้มันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะไอ้นี่แหละตรงเนี้ยที่มันเป็นตัวหน่วงใจของเราไว้ทำให้มรรคผลไม่เกิด เธอต้องปล่อยมันนะ ตั้งใจทำตั้งใจทำไปเถอะ แต่อย่าให้ใจของเราคิดว่าสิ่งที่เราทำจะต้องเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราปรารถนาทำจะต้องเป็นอย่างนี้เรานั่งไม่ต้องสงบ เรานั่งเดี๋ยวก็ต้องเห็นนั่นเห็นนี่เราฝึกอย่างนี้ก็ต้องปรากฏอย่างนั้น ถ้าเธอบังคับได้เธอจะไปนั่งทำให้มันเสียเวลาทำไม นึกให้มันเป็นเลยไม่ดีกว่า ไม่ง่ายกว่าใช่ไหมไอ้นี่มันทำไปตามระเบียบให้เป็นไปตามนั้นมันไม่ได้อย่างนี้มันไม่ใช่ความจริง ความจริงเราต้องยอมรับว่า นอกจากจิตของเราแล้วเราจะบังคับสิ่งอื่นให้มันเกิดในจิตของเราเนี่ยเป็นดังใจไม่ได้ จิตของเรามันมีสภาพเพียงแค่สภาพจำเฉยๆกับมีผู้รู้ที่อยู่ภายในจิต มันมีอยู่สองอย่างเท่านี้ ที่มันเป็นคุณสมบัติของมันนะ มันไม่มีอะไรที่จะบังคับให้เกินให้มันเกินไปฝั่งนี้คือบังคับให้มันไม่จำเนี่ยไม่ได้ ไปฝืนให้มันไม่จำไม่ได้เพราะมันจะต้องหน้าที่ของมันคือจำจะให้เราไม่รับรู้อะไรเลยก็ไม่ได้มันก็ต้องรู้ตลอดเพราะเราเป็นผู้รู้นี่ไม่ใช่ผู้โง่ มันต้องรู้แต่เพียงรู้ครบไม่ครบก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่มันก็อะไรก็รับมามันก็รู้ แต่ไอ้ความอยากของเราน่ะสิที่มันฝืนความเป็นธรรมดา ไอ้ตัวนี้ต่างหากมันทำให้เราไม่ถึงมรรคผล มันเห็นยากไหมล่ะตรงเนี้ย มันก็ยากเพราะว่า เราคิดตามที่คนทั่วๆไปเขาคิดว่าความเพียร ความขยัน ความตั้งใจความเดินตรงตามที่ครูบาอาจารย์สอนก็ต้องเป็นไปตามนั้นสิ มันเป็นตามนั้นจริงแต่เราเสือกผสมอะไรอารมณ์อยากเนี่ย อารมณ์ฝืนเนี่ย อารมณ์บังคับ อารมณ์อยากให้เป็นดังใจที่เราต้องการเนี่ยเราเอาอารมณ์พวกนี้เข้าไปด้วย มันก็เลยทำให้สิ่งที่เป็นข้อทางที่จะไปถึงผลมันก็โดนขวางในใจของเราไปแล้ว มันขวางอย่างนี้ เป็นเก่งไหมล่ะ เก่งไอ้ตอนได้มาพูดกับเธอนี่แหละ เอาโง่ๆมาอวดให้ฟังว่าเนี่ยเก่งเหลือเกินเนี่ย เธอเห็นฉันทำอย่างเนี้ยแต่ฉันสร้างอกุศลกรรมอย่างหนึ่งคือติคนที่ปฏิบัติไม่ตรงตามที่หลวงพ่อสั่ง ติ อันนี้ติทุกวัน วันละหลายๆครั้ง นี่อกุศลกรรมนะ อกุศลกรรมที่เรามีอยู่คือว่าทำให้เรานั้นต่อให้สมาธิถึง ต่อให้ความตั้งใจของเราถึงความเพียรเราถึงการปฏิบัติของเราในสม่ำเสมอเป็นวัดปฏิบัติถึง แต่อกุศลกรรมทำแบบนี้ก็ฝางเหมือนกัน โง่ไปเลยคิดอะไรไม่ได้มองอะไรก็ไม่เข้าใจทั้งหมดหรอก มองแค่มองเหมือนเขาเรียกว่าอ่านหนังสือจำได้แต่ไม่เห็นอะไร จากสิ่งที่เราได้อ่านจริงๆอันนี้อกุศลกรรมเห็นไหมล่ะ เธอต้องระวังนะ ระวังนะอย่าให้ใจมันสร้างสิ่งที่เป็นอกุศล กรรมการกระทำของเราเนี่ยนะ เคยเกิดเป็นหมามั้งไหมล่ะ เป็นไอ้นวลก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็คุยกันยามค่ำนิดหน่อยนะ พูดถึงหมาได้คุยเรื่องหมาให้ฟังดีกว่า แต่ว่าหมามันมีบุญไหมล่ะ บุญได้เป็นหมา อย่างเรื่องสุนัขที่ ตามพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านโคศกเทพบุตร นั่นก็เหมือนกัน ท่านเนี่ยมีความรักของพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เคยอยู่ด้วยกันเคยช่วยดูแลเคยปกป้องคุ้มครองท่านท่านจะเสด็จบิณฑบาตไปไหน เขาก็เดินนำหน้า ตรวจตาทุกสิ่งทุกอย่างนะว่ามีอันตรายอะไรกับที่จะเกิดบ้างเนี่ยเขารักไหมล่ะ เขารักเพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมีจิตเมตตาไง พอเมตตาเขาเอ็นดูเขาเขาเกิดความรัก ตอบทีนี้ก็หมายว่า เขาไม่สามารถที่จะเอาใจของเขาไปนึกถึงเรื่องอื่นๆนอกจากคนที่เขารักมากกว่า ไอ้เรื่องทุกขเวทนาเขามีเธอก็เห็น หมาบางตัวมันเป็นโรคที่น่ากลัว โรคมะเร็งบ้างแล้วมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นทรมานมันไม่เคยร้องให้เรารู้สึกเวทนาที่เขาเกิดขึ้นเลย มันก็เดินเฉยเจอเรา มันก็กระดิกหางทำท่าทางดีใจแววตามันจะบอกว่าเห็นเราแล้วมันมีความสุข ทั้งตัวมันจะดูไม่ได้แล้ว เรื่องของอารมณ์ของจิตของสัตว์เดรัจฉานอย่างเนี้ย ให้เรามาเปรียบเทียบกับเราไม่ได้ว่าเอาเขามาเปรียบกับเราในเรื่องของความต่ำต้อยนะ แต่เราพูดถึงว่า กุศลหรืออกุศล ที่พระท่านแสดงไว้เมื่อเช้าเนี่ยว่าความฉลาดหรือว่าความโง่ กรรมที่ทำให้เราฉลาดหรือว่ากรรมที่ทำให้เราโง่ เวลาผลกรรมมันทำให้เราโง่เนี่ยมันต้องรับผลอย่างเนี้ยต้องตกนรก มาเป็นเปรตมาตุลกาแล้วก็ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ พอถึงเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงจะมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดคน มีความรับรู้ในความต้องการของคนมองหน้าคนก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ต้องการให้เราทำอะไร อย่างนวลนี่ไม่ต้องอะไรเลยบอกนวลไปแล้ว รู้ทันที แล้วไม่จะบอกว่านวลจะอาบน้ำไม่ต้องแล้วคุยกันเนี่ยเดี๋ยวจับมันอาบน้ำมันไปก่อนแล้ว มันวิ่งไปอ่อนแล้วนะ มันไม่ให้เราจับเขาอาบน้ำ ทั้งไม่ได้คุยต่อหน้ามันหรอกนะ คุยห่างมันมากเลยแหละ แต่มันตึกได้ยิน แล้วมันก็รีบเพ่นแบบ ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วจะบอกมันเขาไม่รู้อะไรหรอกเขารู้ เขาฟังเรารู้เรื่องเราพูดอะไรเขาแล้วเขารู้เรื่องทั้งหมดนั่นแหละ เราแสดงอะไรเขาก็ตอบโต้ในสิ่งที่เราสื่อกับเขาได้เต็มที่เหมือนกัน ถึงเราจะมีกายเป็นมนุษย์แต่จิตของเรามันไม่แน่ ที่เราเห็นเยอะแยะที่กายเหมือนเราจะเป็นมนุษย์จิตเป็นเปรตก็มี จิตเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีจิตเป็นสัตว์นรกก็มี จิตเป็นเทวดาก็มีเป็นนางฟ้าก็มีจิตเป็นพระก็มี มันมีเยอะแยะไปแต่ทั้งร่างกายของเขากับร่างกายของเราก็ยี่ห้อเดียวกันแหละ นั้นความเป็นจริงที่เราจะมองเราก็มองไปที่จิตเป็นของจริงที่เรามองเห็น แต่กายเนี่ยมันมองไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันไม่ได้อะไรที่เราจะเห็นอะไรจากความเป็นจริงของจิต หรือว่าจะมีจิตที่สงบตรงฌานสมาบัติดี มีอารมณ์มีความเป็นทิพย์ จึงจะเห็นจิตของคนอื่นที่เรียกว่าเจโตปริยญาณ นั้นการดูจิตหรือเห็นจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรที่เธอควรจะเห็นมากกว่าเห็นไอ้กายเนื้อ เอามาเป็นก็เรียกว่าอะไรเอามาเป็นเครื่องคิดพิจารณาของเธอ ว่านั่นนะเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้น เขาแสดงอย่างนี้เห็นว่าเราเป็นอย่างนี้ ไอ้นี้ไม่ถูกนะ จิตเท่านั้นที่เป็นตัวแสดง อุปทานทั้งหมดขึ้นมา ที่จะเกิดการยึดถือเอาอะไรจะปรุงแต่งไปทางไหน แต่มันดูได้จากความฟุ้งซ่านของคน ความฟุ้งซ่านของคนที่ไม่สามารถยับยั้งมันได้ อันนี้มันดูได้ เหมือนอย่างที่เรายกตัวอย่างว่า หมาหรือว่าสุนัขเนี่ย เวลามันฟุ้งซ่านมันยั้งไม่ได้เห็นไหมล่ะ ยั้งไม่ได้มันโกรธโมโหมันขึ้นมามันก็เต็มที่ของมันเลย มันไม่มีนอกจากมันจะกลัวเท่านั้นนะ ถ้าเราเคยขู่เคยดุเคยด่าเคยตีเขาแล้วก็ เราอึ้มคำเดียวมันก็หยุด แต่ถ้าคนไม่เคยไปปรามอะไรเขาเขาจะหยุดไหมล่ะ อย่างพวกเธอมามันหยุดเห่าไหมล่ะ ไม่หยุดเห่าแต่มันไม่กล้าเห่าฉันหรอกนะ อย่างเงี้ย นั้นจิตใจของเราเราไม่มองคนอื่นเรามองเราเป็นหลักว่าใจเราเราต้องดูใจของเราให้มาก ถึงเธอจะไม่เห็นเป็นดวงจิต ไม่เห็นอย่างคนที่เขามีนิมิตเหมือนดูเจโตปริยญาณว่าจิตเราสีอะไร จิตเราวันนี้สีมันสว่างหรือเปล่าแล้วสีดำสีแดงสีขุ่นมัวใช่ไหมล่ะไอ้อย่างนี้คือเราต้องมี วิชาทิพจักขุญาณ แต่เราดูอารมณ์จิตของเราว่าอารมณ์จิตของเราเนี่ยฟุ้งซ่านเนี่ยมันระงับได้หรือเปล่าหรือมันระงับไม่ได้ หยุดใจเราได้ไหมหรือหยุดใจเราไม่ได้ เรายังเต็มไปด้วยความขังไว้ในความเครียดแค้นหรือเปล่า หรือเราไม่มีความเครียดแค้นแล้ว เรามีจิตคิดอภัยให้กับทุกคนบ้างหรือเปล่าหรือเราไม่เคยคิดอภัยให้อภัยใครเลย ดูได้ไหม เราดูได้ เราสามารถพยากรณ์ใจเราได้ว่าใจของเราเนี่ยมันเป็นใจที่อยู่ใน ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เลยดีแล้วหรือ เพราะว่า จิตของผู้ที่เป็นมนุษย์จะต้องทรงกรรมบถ10กรรมบถ10คือคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์นะ หิริโอตตัปปะเป็นคุณสมบัติของคนที่เป็นเทวดา คนที่มีจิตใจละอายเกรงกลัวความชั่วมักจะเป็นคนที่พยายามที่จะไม่ผิด พยายามที่จะไม่กระทำความชั่วใดๆพยายามที่จะทำความดีให้มาก แต่เวลามันเผลอทำความชั่วสิ่งหนึ่งที่พูดคือขอโทษนะ ฉันผิดไปแล้วขอโทษนะฉันไม่ทำอย่างนี้อีกขอโทษนะเนี่ยคือความละอายมีไหมนะ มียังได้ยังกล้าประกาศนี่ ประกาศให้คนอื่นเขารู้ว่านี่ฉันไม่ดีนะฉันเลวนะฉันไม่ดีฉันขอโทษเธอนะฉันพูดผิดไปฉันทำไม่ดีกับเธอนะอดโทษให้กับฉันเถอะนะ ไอ้นี้ก็ได้หิริโอตตัปปะ มีแล้ว แสดงตอนนี้เขามีจิตเหมือนเทวดา และดูอย่างนี้ หรือถ้าใครเขาเจริญพรหมวิหารสี่ คือเขาจิตเต็มไปด้วยความเมตตาไม่มีความรู้สึกที่จะ อยากได้ของใครเลยมีแต่อยากให้ มีจิตใจหวังที่จะสงเคราะห์คนอื่นให้มีความสุข มากเหลือเกินไม่เคยอยากจะเบียดเบียนใครเลยแม้แต่น้อย แล้วเขาก็แสดงให้เราได้เห็นว่าไม่คนก็ดีสัตว์ก็ดีเขาก็เผื่อแผ่มีความเมตตาสงเคราะห์สงสาร แล้วก็ยินดีแล้วก็ยังมีใจที่ไม่กระสับกระส่ายดิ้นรนเกินไป ยังยอมรับที่จะกลับมาสู่อารมณ์ที่วางได้ ไม่มีอาการวุ่นวายกับสิ่งที่มันทำไม่ได้ ถ้าใครเขาเป็นแบบนี้แสดงว่าเขามีความดีแบบพรหม แต่ใครจะมีไม่มีเธอมีไหมล่ะ มีเป็นบางครั้ง บางครั้งเป็นพรหมแวบหนึ่ง บางครั้งเป็นเทวดานิดนึง เป็นตรงยอดหน่อยนึงเป็นตรงเท้าหน่อยงอนงอนนิดนิด ปฏิบัติจะต้องดูจิตของเธอเป็นหลักถึงจะถูก ไม่จะไปดูอะไรมากนะดูจิตของเธอนั้นการดูจิตเราเนี่ยมันมีการดูหลายแบบเขาเรียกว่าดูอย่างใช้ปัญญาดู ดูอย่างใช้ฌานสมาบัติเข้าไปดู มันดูได้สองอย่าง ดูอย่างฌานสมาบัติเธอก็ต้องมีสมาธิทรงตัว ดูอย่างคนมีปัญญาเธอก็ต้องจักคิดพิจารณา ในการดูจิตของเราอย่างเนี้ยมันจะมีผลใหญ่ตรงที่ มันสามารถเอาชนะความชั่วได้เร็ว และเราจะส่งความดีได้นาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนวิชามโนยิทธิเนี่ยเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือการดูจิตตัวเอง อย่าไปฟังเถอะ เวลาหลวงพ่อท่านพูดถึงวิชามโนยิทธิ ดูจิตนะลูกจิตของเรามันสีอะไรแล้วไหวตื่นมานะ ตื่นมาให้ดูใจเราว่ามันสว่างมันไม่สว่างก็ขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดนะ ถ้าเธอสามารถจะเคลื่อนจิตของเธอไป บนนิพพานได้หรือไปสวรรค์ได้ก็ดูวิมานเธอก็ได้ว่ามันเป็นยังไง สีสันวันหน้ามันสว่างมากไหมมันดูละเอียดหรือเปล่ามันยังดูหยาบเกินไป หรือมันเหมือนกับบ้านในโลกมนุษย์ หรือมันเหมือนกับโบสถ์ แสดงว่าจิตของเรายังหยาบไปนะ เอาแล้วเธอก็พิจารณาใหม่ กลับมาใคร่ครวญชำระสะสาง ความคิดของเธอสมัยเอาแล้วเธอก็นิ่งแล้วดูใหม่ว่ามันเปลี่ยนไหม เวลาเขาฝึกสอนกันเขาจึงให้ดูกายของเขาไง เธอดูที่สมณกายของเธอตอนนี้เป็นยังไง คนใกล้ตัวเธอเนี่ยเป็นใครเธอรู้เห็นไหมเห็นยังไงล่ะ เอาเห็นเท่านี้ใช่ไหมเธอทำใจใหม่สิ พิจารณาร่างกายเธอนะ สำรวจความดีของเธอว่าเธอมีความเคารพจริงต่อพระจริงหรือเปล่า พอเธอวางใจด้วยเธอดูใหม่สิเปลี่ยนไปไหม เขาสอนเธอแบบนี้ไหมล่ะเราก็มี หลวงพ่อสอนให้ดูตัวเองอย่างนี้ นั้นถ้าคนมี ความถนัดในเรื่องที่จะปฏิบัติแบบ มโนยิทธิก็ใช้แบบนี้เพื่อปฏิบัติใจตัวเอง ในเวลาเราปฏิบัติเราก็พยายาม ใช้ความรู้ที่พระท่านสอนเอาไปใช้กับตัวเราถ้าอันไหน เธอคิดว่าเราชอบ มันช่วยให้เรา ดีวันดีคืนได้เธอก็เอาไปทำ ถ้ารู้สึกมันหนักกับการที่เราจะฝึกแบบนี้เราก็ทำตามปกติที่เราเคยทำไป วันนี้เพียงแต่ เสริมนิดหน่อยเผื่อเธอจะได้มีโอกาสดูใจของเธอได้มากกว่าเดิม